ระยะนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนขึ้นนะคะจนถึงช่วงกลางสัปดาห์มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนติดตามเพิ่มเติมในพยากรณ์อากาศกับคุณธนวรรณ มิลินทสูตรค่ะ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นและมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะในช่วงต้นสัปดาห์หรือว่าในระยะ 2 วันนี้ฝนนั้นจะลดลงนะคะแต่ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงขึ้นได้ค่ะเนื่องจากกระแสลมใต้และก็ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะซึ่งยังคงพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองส่วนอากาศที่จะร้อนขึ้นในระยะนี้เป็นเพราะว่ามีความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนนะคะมาปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้มีอากาศร้อนจัดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคกลางค่ะแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงวันพุธนี้นะคะบริเวณประเทศไทยตอนบนคาดว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะจากแนวพัดสอบของกระแสลม2ตัวก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะพัดเข้ามาปกคลุมในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้ยังมีลักษณะอากาศที่ร้อนค่ะคาดว่าพายุฤดูร้อนในรอบนี้จะส่งผลกระทบไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์นี้นะคะจึงขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ แล้วกลับมาดูอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อนะคะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางแห่งและจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่นะคะส่วนมากจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดน่านและก็ทางด้านฝั่งตะวันตกของภาคค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 23-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่ที่บริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมและก็ทางตอนล่างของภาคค่ะอุณหภูมิระหว่าง 23-39 องศาเซลเซียส ไปต่อกันที่ภาคกลางช่วงนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางแห่งและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่นะคะสำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยภาคกลางอยู่ที่ระหว่าง 24-40 องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่บริเวณกรุงเทพและปริมณฑลระยะนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 20% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 27-38 องศาเซลเซียสค่ะส่วนภาคตะวันออกระยะนี้ก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะและจะมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรง 20% ของพื้นที่ครอบคลุมอยู่เกือบจะครบทั่วทุกจังหวัดค่ะอุณหภูมิระหว่าง 25-38 องศาเซลเซียสสำหรับทะเลยังคงมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรนะคะและในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ปิดท้ายพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนนะคะแล้วก็มีฝนประมาณ 20-30% ของพื้นที่โดยจะมีฝนตั้งแต่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยภาคใต้อยู่ที่ระหว่าง 24-36 องศาเซลเซียสทางด้านฝั่งอ่าวไทยยังมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ